แชร์กันบ้างมาถ่ายทอดเรื่องราวลี้ลับของศุกร์13บ้าง
อุ้ยตอนแรกก็จะเล่าเรื่องไอ้ที่พี่ชายไปบวชใช่ไหมแต่พอดีมันไม่ว่างเล่าให้หนูฟัง
อืม อืม
คือตอนนั้นน่ะ มันเป็นช่วงอายุที่แบบ พี่ชายอยู่ม.3เนาะหนูก็อยู่
อืม
ประมาณประถมอยู่อะ
อืมอืม
ป.6มั้งคะ
อืม
น่าจะป.6
อืม
มันอยู่ม.3แล้วทีเนี้ย มันเหมือนโดนผีเข้าเลยพี่
อืม
มันแบบร้องไห้กระวนกระวายแบบไม่เอาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
คือเขาก็ พวกที่เป็นหมอทำอะไรเขาก็มาดูเนาะมันเขาก็เลยแนะนำต้องไปบวช
อืม
อ่ะทีนี้ไปบวชมันก็บวชไม่ได้พี่
เออ
เหมือนกับเขาอะไปตามมันถึงที่นั่นเลย
โอ้โห
ที่วัดเลย
อืม
มันก็บวชไม่ได้อีก
อืม
จนมันต้องสึกออกมาเขาบอกเขาไม่เอาบุญ
อืม อืมจะเอาอะไรวะเออ
เขาไม่เอา มันแหละมันก็จะแล้วประมาณแล้วมันจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบไม่เอาบุญเนี่ย
อืม
เหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาอะพี่
อ๋อ โอเค
แบบมันไม่ยอมอะเขาไม่ยอมเขาบอกเขาไม่เอาเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยไม่ได้บวชแล้วมันก็มาเรียนต่อม.4
อืม
แล้วเหมือนตอนเนี้ย เหมือนกับว่า มันต้องไปรับขันพ่อปู่อะไรสักอย่างนึงพ่อ
ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเหรอหรืออะไร
ใช่
เฮ้ย
ปัจจุบันเนี้ยเลย
อืม
มันก็ยังเป็นร่างของพ่อปู่อยู่นะ
อืม
หนูไปบ้านมันหนูก็ยังขนลุกเลย
อืม
หนูเคยกลับไปบ้านทีนึงแล้วเห็นตอนที่แบบปู่ลงพอดีอ่ะ
อืม อืม
คือแบบ มันสูบบุหรี่อยู่แล้วก็ เข้าใจอยู่แต่ว่ามันเคี้ยวหมากด้วยดิ
อืมหึ
คนวัยรุ่นสมัยนี้ที่ไหนมันก็เขาคงไม่เคี้ยวหมากมั้ง
อายุเท่าไหร่อ่ะพี่ชาย
อายุเท่าแฟนหนูเลย30 37 38เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอืม
นั่นแหละเขาคือมันแก่กว่าหนู3 ปีใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็ตอนนั้นหนูไป เจอพอดีเลยหนูก็ขึ้นไปบนบ้านมันนึกว่าเขาทำพิธีอะไรกันแชร์แบบปู่ลง
อืม
มันก็นั่งแบบชันเข่าเลยแล้วพูดเหมือนเสียงคนแก่จริงอะพี่
เหรอ
ใช่แล้วแบบเคี้ยวหมากไปด้วยพูดไปด้วยแต่เขาคงไม่ได้สังเกตหรอก
อืม อืม
หนูนั่งแบบหลังสุดเลย
อืม
หนูก็อยากรู้แฟนหนูก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันลงยังไง
อืม
แต่แฟนหนูก็ยังไม่เชื่อนะพี่
อืม
ว่ามันลงจริงหรือเปล่าอ่ะ ที่จริงหนูก็ไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่หรอกพี่
เราพูดยากว่ะอืม
นั่นแหละ
อืม
แล้วแบบเขาก็พูดด้วยแล้วเขาก็ พวกป้าป้าลุงลุงเขาก็เอาอะไรไปถวายนะ หรือว่าจะจริงก็หนูก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ มันพูดยากอะพี่
ไม่อันนี้พูดยากจริงเอออันนี้พูดยากจริงอืม
แต่เห็นมันเดี๋ยวลุงสักพักนึง เหมือนกับพ่อปู่ก็ออกไป
อืม
มันก็กลับมาเป็นแบบคนปกติเหมือนเดิม
อืม
แต่แบบโอ้โหเรื่องลี้ลับของมันโคตรเยอะเลยพี่
ให้มันเล่าให้ฟังเลย
แต่มันไม่ว่างเล่าให้หนูฟังสักทีอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร โอกาสหน้านี่เราทิ้ง teaser ไว้ก่อนไง
อันนี้คือ teaser ไว้ก่อน
เออทิ้ง teaser ไว้ก่อนว่า
แต่เรื่อง ที่จะเล่าอ่ะมันก็ไม่ค่อยหลอนแบบอะไรนักหนาหรอกนะพี่แต่มันเป็นเรื่อง
มาดิมาดิลอง ก่อนอืม
อ่ะมันเป็นเรื่องที่หนูแบบ ตอนนั้นอะตอนที่หนูเป็นผู้ช่วยอยู่โรงพยาบาลใช่ปะ
อืม
แล้วหนูก็อยู่หลังคลอดนี่แหละ
อืม
ซึ่งปกติอะหลังคลอดมันจะไม่ค่อยมีคนตายใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยก่อนที่มันจะมาแยกเป็นแบบหลังคลอดอะมันรวมกับสูตินรีเวชคือ
อืม
พวกที่เป็นมะเร็งปากมดลูกหรือว่าเป็นโรคอะไรอะที่เกี่ยวกับผู้หญิงอะ
อืม
เขาก็จะมารวมอยู่ที่ตึกนี้หมดใช่ไหม
อืมอืม
อ่ะแล้วทีนี้มันก็จะมีการเจ็บป่วยการตายอะไรเกิดขึ้นแหละ
อืม
แล้วทีนี้ มันมี ในห้องพิเศษ คือต้องบอกก่อนว่าที่ที่หนูรู้อะ มันอยู่ชั้น3ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีอยู่2ฝั่ง
อืม
มันจะมีสะพานเล็กๆเชื่อมต่อไปแล้วก็จะเป็นห้องพิเศษ
อืม
เขาเรียกพิเศษเล็ก
อืม
อ่ะแล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องรวมแล้วก็จะมีเถิบไปอีกนิดนึงก็จะเป็น ห้องพิเศษใหญ่ซึ่งจะมีประมาณอยู่7ห้อง
อืม
ที่ตึกนะ แล้วที่เขาเห็นกันอ่ะคือในห้องพิเศษก่อน
อืม
ช่วงเวลาดึกๆสักตี 2 ตี 3เนี่ย เขาจะเห็นพยาบาลอ่ะเข้ามา
พยาบาล
อันนี้จากที่
อืม
คนไข้เล่าให้ฟังนะ
อืม
พยาบาลเข้ามาแล้วแบบลูกเขาอะอยู่ชั้น4คือเนอร์เซอรี่คือแบบ
อ่า
เด็กที่มีปัญหาตอนคลอดอะเขาจะส่งขึ้นชั้นบน
อ๋อโอเคอืม
อ่ะแต่ทีนี้เหมือนกับว่าเขาจะเอาลูกมาส่งอะ เขาก็อุ้มลูกมาเขาก็มาเคาะห้องเหมือนคนเลยพี่เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ
อืม
เอาลูกมาส่งให้นะคะคุณแม่
อืม
เดี๋ยวคุณแม่นอนตะแคงนะคะแม่เขาก็นอนตะแคงแล้วก็จะเอื้อมมือมารับลูกเขาอะอยู่ๆพยาบาลหายไปต่อหน้าต่อตาเฉยเลย
ฮะ
หายวับไปเลยพี่
แล้วเด็กอ่ะ
เด็กก็หายไปด้วย
อุ้ย จริงเหรอ
เออจริง แล้วเนี่ยแล้วตอนแบบหนูอยู่เวรดึกใช่ไหมหนูเข้าไปจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณแม่เขาอะคือคุณแม่เขาซีซ่าผ่าคลอดเนาะ
อืม
หนูก็ เข้าไปแม่เขาก็เล่าให้ฟังใหญ่เลย
เออ
หนูก็เลยว่าไม่มีอะไรมั้งคะแม่แม่คงเมายาสลบอยู่หรือเปล่าหนูก็แถไปเรื่อยไปเรื่อยเฉยอ่ะ
อืม
หนูก็กลัวเขากลัวเนาะ
อืม
ที่จริงเราก็รู้อยู่แหละ แล้วมีอีกห้องนึง คือเวรดึกอ่ะมันจะต้องแบบไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรให้คุณแม่ที่แบบเขาผ่าคลอดใช่ไหม
อืม
2 วันแรกที่เขายังไม่ได้ถอดสายฉี่ออกอ่ะ
เออ
หนูก็ไปอีกแต่ห้องเนี้ยเป็นห้องที่7หนูเข้าไปปุ๊บ คุณแม่คะหนูขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะคะเนี่ย ปุ๊บอ้าว เมื่อกี้มีพยาบาลมาเปลี่ยนให้แล้วนะคะอ้าว
โอ้โห
โอ้โหนี่ใหญ่เลยแบบนั่นไงคะแพมเพิร์สยังอยู่ในถังขยะอยู่เลยหนูก็ไปดู
อืม
หนูก็งงหนูก็ออกเดินออกมาที่เคาน์เตอร์พยาบาลนอกพี่มีใครไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้พยาให้ห้องพิเศษ7ป่ะเขาบอกไม่มีจะบ้าแล้วก็นอนหลับด้วยกันอยู่เนี่ย
อืม
จะไปมีใครไปไหนเขาก็ไม่ได้เรียก nurse call มาสักหน่อยเออก็จริงว่ะ
อืม
แล้วใครวะพี่เขาบอกว่าเป็นพยาบาลตัวสูงสูงผมสั้นๆแบบผมผอมหน่อย อ๋อ มีคนเดียวแหละเขาก็บอกงี้
อืม อืม
หนูก็อ๋อเข้าใจแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเคย
คือพี่เขาอะ
มีคนนี้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่เขาเคยเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่ แล้วเขารักในวิชาชีพเขามากเลยพี่แล้วทีเนี้ยเขาป่วยเขาเลยต้องออกไป
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้เขาก็เสีย
อ๋อ
แต่เหมือนจิตเขายังอยู่ที่เนี่ยพี่
ใช่ดิอืม
อ่าแล้วมันมีอีกห้องรวมก็โดน
อืม
ห้องรวมคือแบบ ลูกร้องแล้วแม่เขาก็เหมือน ปวดแผลอะไรด้วยแหละเขาก็ง่วงด้วยแหละมั้ง
อืม
เขาแบบไปสะกิดเลย
อืม
อยู่ล็อก3ไปสะกิดเลยเนี่ย ตื่นตื่นคุณ
อืม
ลูกร้องไห้อ่ะเอานมให้ลูกกินสิไม่ได้ยินเหรอลูกร้องเนี่ยคือไปด่าคนไข้อะพี่
โอ้โหเขาไปทั่วเลยนะ
ใช่แล้วหนูยังโดนเลยพี่
ยังไงอ่ะ
วันนั้นน่ะหนูอยู่เวรบ่ายนะ
อืม
หนู อยู่เวรเช้าแล้วก็ต่อดึกใช่ป่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือต่อเช้าบ่ายไง
อืม
คือเวรควงยาวอ่ะ
อืม
คือได้พักนิดเดียวอ่ะแล้ววันนั้นน่ะหนูอยู่เวรเช้าบ่ายหนูบอกเพื่อนเพื่อนที่อยู่เวรด้วยหนูบอกว่า
อืม
เดี๋ยวออกไปก่อนเลยนะเดี๋ยวขอสักงีบสัก10 นาทีก็ยังดีเดี๋ยวตามออกไปอย่างเงี้ย
อืม
เออ อันนี้ยังสิ ไม่ใช่นี้ เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อืม
อันนั้นอยู่เวรดึกอยู่เวรดึกเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เขามีเวลาพักเปลี่ยนกัน2 ช่วงใช่ปะ
อืม
หนูว่าพักก่อนแล้วหนูว่ามานอนในห้องกินข้าว
อ่า
เออมันเป็นห้องมันจะมีห้องพักอยู่2 ที่ อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะไปนอนในห้อง คลินิกของแม่
อืม
ตรงนั้นจะมีแบบโซฟา มีหมอน มีอะไรให้ครบหมดเลยของหนูอะ
เออ
จะแยกตัวออกมานอนคนเดียว ตรงห้องกินข้าว หนูก็นอนไปสักพัก อีกประมาณ1 นาทีจะถึงตี 3ที่หนูต้องตื่นไปเปลี่ยนเวรกับเพื่อนข้างนอกใช่ไหม
อ่าฮะ
มาเป็นชุดพยาบาลเลยแต่หนูแบบเห็นลางๆหนูเห็นแค่แบบครึ่งครึ่งเดียวพี่หนูไม่เห็นหน้าเขาชัดนะ
อืม อืม
เขามาปลุกหนู
อืม
เขาบอกว่า น้องน้องตื่นได้แล้ว
อืม
เนี่ยจะตี 3แล้วนะ
อืม
เนี่ยพูดเป็นภาษาเหนือเนี่ย
เออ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 
จะตี 3แล้วเนอะน้องตื่นได้แล้วไปเปลี่ยนเขามาได้แล้วเนี่ย
อืม โอ้โหเออ
พูดแบบนี้ปุ๊บหนูเด้งตื่นปุ๊บขึ้นมา ดูนาฬิกา ตี 2:59
โอ้โห
อีก1 นาทีเลยพี่
แม่ง
มาเรียกหนูอย่างนี้เลย
มาปลุกก่อนเวลาด้วยอ่ะเออ
ใช่หนูก็รีบเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนาะ หนูก็รีบลุกไปเลย
อืม
แล้วเนี่ยที่มีอีกรอบนึงก็คือเวรบ่ายนี่แหละ
อืม
แต่เนี้ยไม่ใช่พี่พยาบาลแล้วนะ
อืม
เป็นเสียงเหมือนญาติคุยกันนะพี่เหมือนโอ้โหเจียวจ้าวมากเลยเป็นทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งผู้หญิงผู้ชายคุยกันหน้าห้อง
อืม
แล้วหนูอะกำลังจะลืมตาลุกไปดู
อืม
ว่าใครมาคุยกันหน้าแถวหน้านี้เพราะว่ามันจะติดกับห้องน้ำรวมด้วยไอ้ที่ห้องกินข้าวเนี่ย
ครับ อืม
อ่ะ ลุกไม่ได้
อ้าวเออ
เหมือนโดนกดไว้
อืม
เอาแล้วโดนแล้วเนี่ย หนูก็สวดมนต์เลย
อืม
สวดมนต์สวดไม่เป็น ไม่รู้สวดอะไร
อืม อืม
สวดไม่ไปเลย แล้วก็มีเสียงคนแก่มากระซิบข้างหู
อืม
แบบต้องสวดเนาะน้อง สวดก็ผิดเนี่ย
เอา
ด่าหนูอีก
เออ
บอกว่าหนูสวดผิดหนูก็เลยบอกว่า หนูรู้แล้วหนูสวดผิด หนูปล่อยหนูไปเถอะหนูทำงานอยู่เนี่ยหนูแค่แบบแอบมางีบนิดเดียวเองอย่าทำอะไรหนูเลยสักพักเขาก็หัวเราะหัวเราะเสร็จหนูก็หลุดหลุดเสร็จหนูก็เด้งวิ่งออกไปข้างนอกเลย
อืม อ่ะ อืม หัวเราะด้วย
หัวเราะใส่หนูด้วย แล้วหลังจากนั้นมาหนูก็ไม่เคยแอบหลับตอนเวรบ่ายเลยพี่หนูโคตรกลัวเลยอะ
ไม่กล้าหลับแล้วอ่ะ
ไม่กล้าเลย
บ้าว่ะ
แล้วมันจะมีอีกครั้งหนึ่งตอนอยู่เวรดึกนี่แหละ อันนี้เริ่มไม่มานอนคนเดียวละเริ่มจะไปนอนกับพวกพี่พยาบาลที่แบบในห้องคลินิกของแม่ละ
อืม
หนูไปนอนเสร็จปุ๊บ ไกลเขิมๆจะหลับแล้ว มีเหมือนคนเปิดประตูเข้ามาแล้วปกติพวกเราเวลานอนในห้องนั้นอะจะล็อกไว้
อืม อืม
จะไม่เปิด อ้าวแล้วใครเปิดเข้ามา เดินมาเลยใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขาด
ผู้ชายผู้หญิง
ครึ่งเข่า ผู้ชาย เดินมานั่งตรงปุ๊บปลายเท้าหนูเสร็จเอาขวดน้ำมาเขี่ย น้อง หิวน้ำ อ่ะหนูรู้แล้วไม่ใช่คน
อืม
หนูก็งอขาขึ้นมา ตามมาเคลียร์อีก น้องน้อง ขอน้ำกินหน่อย เนี่ย
บ้า อืม
จริงพี่
อืม
หนูก็ขยับขาหนูทำเป็นไม่ได้ยินละ ก็ยังตามมาเคลียร์รอบสามอีก น้องได้ยินไหมขอน้ำกินหน่อยเนี่ย
อุ้ย
หนูก็เลย คิดในใจหนูว่าพี่หนูรู้แล้วแต่ตอนนี้หนูขอ พักก่อนได้ไหมหนูเหนื่อยเดี๋ยวตอนเช้าหนูไปทำบุญให้
ง่วง อืม อืม
เท่านั้นแหละ หายไปต่อหน้าต่อตาเลยพี่
ถือว่าคุยรู้เรื่องนะเออ
โอ้ย แต่คนนอนสินอนไม่หลับแล้ว
อืม
หนูพลิกไปพลิกมาทั้งคืนเลยจะเจออะไรวะเนี่ย
ไปหลับยังไงอ่ะเคลียร์ขนาดเนี้ยอืม
นั่นแหละจนตี 5 6 โมงหนูตื่นขึ้นมาแบบทำภารกิจหนูใส่เสร็จเรียบร้อย6 โมงเช้าหนูลงไปแบบหลังโรงพยาบาลเลยซื้อกับข้าวกับข้าวใส่บาตรข้างหลังนั่นแหละ
อืม
เขาก็ไม่มาหาหนูอีกเลยนะ แต่มีอีกห้องพิเศษตอนหนูแบบ
อืม
เหมือน หนูว่าจะต้องแบบสลับเวรกันไปอยู่ฝั่งพิเศษบ้าง
อืม
หนูไปอยู่ฝั่งพิเศษหนูก็จะฟุบนอนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แหละ มีคนมาบอกพี่
อืม
เนี่ยไปดูห้องนี้หน่อยหนูจำห้องไม่ได้ละ
อืม
เนี่ยคนไข้เหมือนจะตกเลือดเลยไปดูหน่อย
อืม
หนูเหมือนฝันนะพี่หนูก็
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาสักพักหนึ่ง มีคนกดโน้ตคอมาจริงๆพี่
อืม
ตกเลือดจริงๆ
อุ้ย
แต่คนที่มาบอกเป็นคนแก่
ฮะ
ใช่พี่โอ้โหตัวนี้หนูเล่าอยู่เราขนลุกอยู่เลยเนี่ย
แกแบบแกแบบไงแบบงอมๆเลย70-80หรือไง
ไม่คนแก่ประมาณแบบ สักประมาณ60 กว่าเกิด70อ่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เออ
เดินเดินแบบใส่ชุดแบบ ก็ใส่ผ้าซิ่นอ่ะ
อืม
เดินมา แล้วก็เสื้อแบบยังไงอะเสื้อที่เขาไปวัดกันอะสีขาวอะพี่
อืม
เดินมาบอก เนี่ยไปดูห้องนี้หน่อยหนู เขาเหมือนกับมีเลือดไหลออกมาลูกไปดูเขาหน่อยลูกเงี้ย
อืม อืมอืม
โอ้โห สักไม่ถึงแบบนี้อะพี่เขากดเนื้อคอมาเลยหนูพวกหนูก็รีบวิ่งไปดูเลย
โอ้โหเขารู้
ตกเลือดจริง <coughs> หนูแบบต้องเข็นออกมาทั้งเปหรือทั้งเปไม่ใช่เปดิทั้งเตียงอะเข็นออกมาทั้งอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ไปฝั่งห้องรวมอะ
อืม อืม อืม
เรียกหมอลุกวุ่นวายเลยตกเลือดจริงๆพี่
อืม
โอ้ย พูดยังขนลุกไม่หายเลยที่นั่นคือแบบ
เฮ้ยเจอบ่อยนะ
เรื่องราวเยอะ
เจอบ่อยนะไม่เอา
ใช่พี่หนูอยู่ตรงนั้นหนูเจอจนหนูชินอะ
อืม
มาอำแบบบ่อยมาก
อืม
แล้วแบบแล้วเฉพาะก็เป็นแบบเวรดึกด้วย
อืม
หนูโดนเฉพาะเวรดึกเลย
อ้าวก็เว้นมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนดวงอะนะที่แบบว่าพอเราเข้าดึกๆแล้วเราก็เจอแบบมันก็ ยิ่งมาอีกยิ่งเข้าอีกเออ
แล้วก็ไม่รู้ทำไมอ่ะพี่มันจะชอบแบบ หนูจะชอบอยู่ประมาณวันพระวันโกนเนี่ยแหละอยู่เวรดึกตลอดไม่เคยไปอยู่เวรอื่นเลยอ่ะ
อืม
เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละในโรงพยาบาลนะพี่
เฮ้ย อะไรจะไปเจอบ่อยเท่าโรงพยาบาลพี่ว่าไม่มีแล้วแหละโรงพยาบาล
จริง
ก็มันเป็นที่ ที่คนจบชีวิตลงที่นั่นเยอะอะด้วย ธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ อืม
บางครั้งอ่ะเราลงมาส่งเลือดส่งอะไรเหรอ ยังเจอแบบเขาเข็นศพแบบผ่านหน้าเราไปเฉยอย่างเงี้ย
เอ้
แล้วบางหนูไม่รู้นะว่าที่แบบถ้าคนตายเขาจะเอาป้ายชื่อสีแดงหรือสีอะไรที่มัดข้อมือหนูไม่เคยสังเกตเลย
ย เอ้าหนูไปอยู่โรงพยาบาลหนูไม่เคยสังเกตด้วย
หนูไม่เคยพูดตึกหนูไม่เคยมี
เมื่อกี้พอ
ตึกหนูไม่เคยมีคนตาย
มะเหมี่ยวพูดถึงเรื่องผีพยาบาลพี่เคยเจอทีไงก็ เจอใน ตอนพี่ไปนอนโรงพยาบาลพี่นอนโรงพยาบาลบ่อยไงช่วงที่แบบประสบอุบัติเหตุอะ นึกออกเลยพอมะเหมี่ยวพูดถึงว่าโอ้โหแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาแบบโอ้โหกู
โอ้ยพี่จากเรื่องราวแบบที่หนูเล่ามา ทั้งตึกต้องแบบทำบุญตึกเลยนะ
ก็โทษนะไม่ต้องต่อให้มะเหมี่ยวไม่ต้องเล่าอ่ะพูดถึงสถานที่อย่างโรงพยาบาลนะควรจะทำบุญบ่อยที่สุดอะเพราะมีคนตายบ่อยอยู่แล้ว ต่อให้เขาแบบตายตึกอื่นนะเขาอาจจะกระเถิบมาตึกเราก็ได้พี่ไม่รู้นะมันแบบ มันใกล้กันอ่ะมันใกล้กันมากเลยเว้ยเส้นแบ่งความเป็นความตายในโรงพยาบาลอ่ะ
เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งจะเป็นลุงแกมาถามทางอ่ะ
อืม
เหมือนแกหลงอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
ก็เดินแบบโอ้ตึกนี้ไปตรงไหนเหรออย่างเงี้ยถามแบบเหมือนเป็นคนแบบชาวเขาอะพี่
อืม โอ้โห
หนูก็บอกทางแกไปนะ
เออ
แล้วสักพักนึงเหมือนกับว่าเราลืมอะ
อืม
เราแบบจะบอกทางลัดที่แบบไปเร็วกว่านี้หันหลังมาพี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นั่นไง
หายแวบไปเลย
คงมาเสียที่เนี่ยคนโทษนะคนม้งคนอะไรเปล่าอย่างเงี้ยเหมือนกับ แกมาเสียที่นี่แล้วแกก็กลับไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะ
จริงพี่
โอ้ย
เหมือนกับแกกำลังหาทางกลับอยู่
นั่นน่ะสิ
แล้วมีอีกรอบนึงพี่คือ
เออเอามา
ตอนนั้นอะหนูแบบ ต้องแบบไปช่วยเขา refer ไปแบบส่งคนไข้กลับบ้านใช่ไหมคือเขาจะไปตายที่บ้านอะ
อืม อืม
ตอนตี 1พี่
อืม
คือเขาจะเอากลับตอนนั้นอะ หนูก็ไปปุ๊บ ตอนแรกอะตอนขึ้นรถมาก็มีญาติเขาสองคนจะนั่งกับหนูตรงข้างหลังใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีคนไข้เนาะแล้วก็มีหนูบีบ Ambu
อืมอืม
ไปตลอดทาง
อืม
แล้วก็จะมีลุงคนขับรถคนนึง
อืม
ตอนแรกอะหนูเห็นอะเป็น เหมือนกับ คนแก่
อืม
ขึ้นข้างหน้ากับลุง
อืม
อ่ะหนูก็เลยบอกสงสัย มีแบบ คุณตาเขาไปบอกทางมั้งเงี้ย
อืมอืม
ไปถึงที่ไม่มีว่ะพี่
อื
ไม่มีตาลงมาเลยหนูก็บีบแอมบูไปสุดทางอะแล้วแบบ
ม อืม
ทางบ้านเขาโคตรไกลอะ
อืม
นั่นแหละไม่มีหนูบอกลุงเมื่อกี้ลุงอยู่คนมาขึ้นมาพร้อมลุงไม่ใช่เหรอ
อืม
จะบ้าแล้วลุงขึ้นมาคนเดียวอย่างเงี้ยลุงก็ขับอยู่คนเดียวเนี่ย
เวนอืม
เอาจริงเหรอลุงหนูเห็นมีลุงแก่ๆขึ้นมาข้างหน้ากับลุงนะ
อืม
ไอ้นี่ปั่นลุงแล้วเนี่ย
อืม
เอาจริงๆนะมึงเนี่ยก็จริงๆลุงหนูเห็นจริงๆเนี่ยมีคนแก่
อืม อืม
ขึ้นมาเนี่ย ไม่มีจะบ้าเหรอ
อืม
ไม่มีจริงพี่แต่เป็นคนแก่ขึ้นไปกับข้างหน้าแกจริงตอนหนูอยู่ข้างหลังมันจะมีกระจกเล็กๆใช่ไหมที่แบบมองเข้าไปเห็น
อืม
ตรงคนขับ
อืม
ข้างหน้า
อืม
มันก็ยังเห็นลุงเขานั่งข้างกันอยู่เลย
บอกทางให้
ใช่
เออ
อ่ะเนี่ยหนูก็เลยว่าเอาเนี่ยแล้วลุงมาถูกได้ไงเนี่ย พี่เขาสองคนก็อยู่ข้างหลังกับหนูเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ะ
เจริญพร อืม
ก็มันเหมือนมันแบบเหมือนมีใครมาบอกว่าต้องไปทางนี้นะทางนี้นะอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วบ้านเขาก็ไปยากด้วยนะ
อืม
เข้าซอยนู่นซอยนี่โอ้โหลึกลับซับซ้อน ลุงแกไปถูกอ่ะเออ
เนี่ยมะเหมี่ยวต้องมีอีกหลายเรื่องอ่ะที่ดูแล้วไม่ใช่ว่า ประมาณนี้มีไม่พี่ว่ามีอีกเยอะ
มันก็มีเยอะพี่แต่หนูคิดไม่ออกเลยหนูกลัวตุ๊กแกบนหัวหนูมากเลยเนี่ย
อืมอืม ยิบยิบย่อยๆไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าวันไหนคิดออกก็คืออันนี้ก็ได้การลืมอ่ะก็พิมพ์ส่งมาส่วนตัวพี่ก็ได้พี่เดี๋ยวหนูการลืมหนูพิมพ์อันนี้ไว้แล้วก็ส่งมาก่อนแล้ววันไหนพี่อ่านเฮ้ยมะเหมี่ยวเรื่องนี้ไงอะไรเงี้ยที่เคยพิมพ์มาเออมันอาจจะนึกได้อะไรเงี้ย เออโอเคขอบคุณมากขอให้มีความสุขกับตุ๊กแกที่อยู่บนหัวต่อไป
โอเค จะบ้าแล้วพี่มันไปไหนแล้วเนี่ยจะหัวโผล่ลงมาเนี่ย
<laughs> เคยเจอเยอะสุดที่บ้านกี่ตัว
2-3 ตัวพี่
พี่เคยไปบ้านเพื่อนอ่ะ แล้วเป็นคนที่มันเกลียดตุ๊กแกมันไม่รู้มันเกลียดตุ๊กแกแต่แม่งตุ๊กแกบ้านแม่ง เคยเจอเยอะสุดนะพร้อมกันที่เห็นน่ะไปเปิดไม้แบบว่าที่แบบว่ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบมันเหมือนมันหลบอยู่อ่ะ
โอ้ย
พี่ว่า พี่ว่าไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้โหจะไม่รู้จะพูดไงอ่ะพี่ว่ามันไม่น่าต่ำกว่า30ตัวแบบ กรี๊ดแต๋วแตกวิ่งหนีกันหมดเลยอะ ยิ่งกว่าเจอยิ่งกว่าเจอผีอะไรอะไร
พี่ พี่ หนูคิดได้อีกเรื่องแล้ว
อะไรอ่ะ
เรื่องแฟนหนู ตอนมันเป็นเบลบอยอยู่โรงแรมเก่ามันอะ
อืมอืมอืม
อันนี้คือแฟนหนูมันจะลอยแบบเวรดึกยาวเลยใช่ไหม
อืม
มันจะไม่อยู่เวรไหนเลยนอกจากเวรดึก
อืม
เขาก็ให้มันอยู่เวรดึกนั่นแหละ
อืม
มันนอนพี่นอนตรงแบบตรงโซฟารับแขกที่อยู่ไอ้
อืม อืม
ข้างล่างอะนะ
อืม
มันหลับไปมันฝัน
อืม
ว่ามีนางรำอะ รำลงมาหามันเลยพี่ใส่ชุดแบบชุดเต็มเลย
อืม
จัดเต็มมาเลยรำมาหามันเสร็จ
อืม
แล้วประมาณว่ามาบอกเลขมัน
อืม
มันถูกด้วยนะ
อืม แล้วได้ซื้อป่ะ
มันเป็นชั้น 3
ซื้อป่ะล่ะ
ซื้อพี่
ถูกด้วย
ถูกด้วย
แล้วจะทำบุญให้เขาเปล่า
มันทำบุญอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าแฟนหนูนะถ้ามันคิดอะไรแบบ โบ๊ะบะขึ้นมาแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลขนี้นะ
อืม
ถ้าไปซื้อให้มันตามนั้นนะพี่แล้วเราไม่ขัดมันนะถูก
อืม เออเหมือนคนมีดวงอ่ะอืม
แล้วเนี่ยอย่างมีพี่คนหนึ่งที่เขาขายหวยที่แบบในโรงแรมมันใช่ไหม
อืมอืม
บอกว่าเอ้ยช่วยพี่ซื้อหน่อยงานนี้
อืม
มันก็บอกเออเนี่ยพี่ถ้ารถคันไหนเข้ามา
อืม
คันนั้นแหละคันแรกเอาเลขรถนั่นเลย
อืม อืม
ถูกพี่
อืม
เออ
เออดีเว้ย
ที่จะถูกมันก็ถูกอ่ะ
คนมีดวงคนมีดวงไอเราเขียนเป็นหน้ากระดาษเออเออไม่โดนอ่ะ
เออมันซื้อเลขเดียวตรงๆเลยพี่ถูกเฉย
อืม
แต่หนูอะดวงขัดกับมันถ้าหนูพูดปุ๊บมัน
เออ
เลขมันบิดเบี้ยวทันที
อย่าไปขัดอย่าไปขัดดิโถเอ้ย
หนูชอบขัดมันอะ
เออข้างๆก็ไม่ได้ตังค์อ่ะโอ้ขัดอ่ะอืมโถเอ้ยบ้าบอ
เออแล้ว
เอ้ยอืมว่า
ไอ้ห้องที่ว่าไอ้ มีนางรำมาบอกมันนะพี่
อืม
ต่อมามีฝรั่งเหมือนเมายาเมาอะไรสักอย่างอะกระโดดตึกลงมาพี่
จากห้องนั้น
ถ้าเขาอยู่ห้องนั้นอะ
โอ้โห คงไปทำอะไรไม่ดีเข้ามั่ง
หนูว่างั้นแหละชั้น 3โคตรน่ากลัวโรงแรมนี้
อืม โอ้อย่าพูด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 
แต่หนูไม่บอกชื่อโรงแรม <laughs>
เออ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 เฮ้ยมาเหมียวเดี๋ยวเก็บเรื่องเก็บเรื่องไว้วันหลังเดี๋ยวเพื่อศุกร์13อีกหรือฮาโลวีน
แค่นี้
เออ
เออได้ค่ะ